ครับ สวัสดีครับ อยู่กับโค้ชดำรงค์ศักดิ์ที่สวนทุเรียนภูเขาริมธารหมู่บ้านบึงไม้นะครับ มาอัปเดตทุเรียนกันโซน 27 ต้น ที่เราจะทำดอกปีแรก โจทย์ของโซนนี้ก็คือจะทำให้ออกดอกก่อนเดือนธันวานะครับ เพื่อจะได้เปรียบในเรื่องราคา วันนี้จะมาให้เทคนิคดีๆกับเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนนะครับ ฝากติดตามกันดีๆด้วยนะครับผม ใบนี้ก็คือเป็นใบชุดที่2ของเรานะครับ หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยทางดินไป1รอบ ด้วยปุ๋ยของบริษัทจอยแอนคอยสูตร 15-20 ในการสะสมดอกเป็นปุ๋ยทางดิน แล้วก็ทางใบเราสะสมไปแล้ว1รอบ ปัจจัยที่ใช้ก็ผลิตภัณฑ์ของจอยแอนคอยทั้งหมดนะครับ วันนี้เลยมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ใบเริ่มเข้มแล้วนะครับใบนะครับผม ยอดใหม่ก็ยังไม่มานะครับ ถึงฝนจะตกชุกนะครับ ช่วงนี้ตกทุกวัน วันนี้ก็หาจังหวะฉีดกัน ก็จะฉีดเมื่อวานนะครับ แต่ตกตั้งแต่เช้าเลยนี่ครับ นี่อีกต้นหนึ่งนะครับ ใบเสมอกันเลยนะครับ ใบแก่เริ่มเขียว เริ่มเข้มแล้วนะครับ นี่นะครับ ให้ดูก่อน แล้วเดี๋ยวไปดูยากัน ไปดูปัจจัยที่เราใช้ในการสะสม ที่จะทำให้ดอกออกดีออกเยอะ ออกไวออกง่ายนะครับผมน้ำล้นละกำลังเปิดน้ำใส่ถังเพื่อผสมยา เดี๋ยวผมปิดน้ำก่อนนะครับไปดูปัจจัยที่ใช้กันเลยนะครับผม ทางดินเราใช้ปุ๋ยยี่ห้อ JC สูตร 15-20 ส่วนทางใบเราใช้พัดทูนะครับ เป็นอะมิโนธาตุรวม ธาตุประกอบก็มีแคลเซียม โบรอน แมกนีเซียมนะครับผม แล้วก็ใช้ปุ๋ยน้ำสูตร 4-24 นะครับผม บวกด้วย F พัดยาฆ่าแมลงนะครับผม แล้วก็ยาฆ่าเชื้อรา ปัจจัยก็ใช้ 5 อย่างนะครับทางใบนะครับ เพื่อนๆก็ดูเทคนิคดีๆ แล้วก็เอาไปทำตามได้นะครับเพื่อไปปรับใช้ในสวนของท่านนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ